หลังจากเมื่อวานนะครับอัปเดตมาเป็นอัปเดตใหญ่เลยนะครับเรียกว่ามีคอนเทนต์เยอะมากอัปเดตนี้วันนี้นะครับเรื่องแรกที่จะทำก็คือการเคลียร์ด่านครับแผนการของเราก็คือจะใช้สัตว์เลี้ยงที่ดีที่สุดในการผ่านครับจะได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นนะครับเราจะ ไปตลาดนะครับผมไม่มาเปิดตรงนี้เฉยๆ <laughs> เราจะไปตลาดไปหาสัตว์เลี้ยงที่ดีที่สุด มันน่าจะเป็นตู้สุดท้ายเลยใช่ไหมตู้ตรงนู้นเลย มีตัวบอกไหมว่าตัวอะไร เป็นเส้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 นแบบนี้นี่คือตัวที่ดีที่สุดเราจะไปนั่งฟาร์มอยู่ทำไม ในเมื่อตลาดก็มี ตลาดระดับโปรผมยังข้องใจกับเรื่อง gift เมื่อวานไม่หายเลยนะกล่องที่เป็นกล่องของขวัญบนพื้นนะครับให้75 gem อ่ะ คือมันคืออะไรอ่ะผมยังข้องใจอยู่เลย มันน้อยจนแบบ มันจะเค็มเกินไปหรือเปล่าเป็น gift อย่างน้อยสัก100,000ก็ยังดีใช่ไหมเพราะว่านานๆครั้ง กล่องละ75อ๋อใช่ใช่ใช่เรียงตามลำดับพลังนะครับ สูงสุดก็คือตัวนี้ดวงอาทิตย์จากเกมที่แล้ว reuse น้ำยาอันนี้ ขวดละ 1.13 ล้าน เป็นน้ำยาเพิ่มโชคโอกาสเปิดตัวใหญ่นะครับ 300% ข้างบนตรงนี้มีหนังสือด้วย มีหนังสือ Magic Orb Magic Orb 3.76 ล้านอันนี้เหมือนเราจะคราฟได้ทั้งสีอ๋อ15 อัน อันละ 80,000 อันนี้ก็เล่มใหม่ครับ Explosive ระดับ Mythic ราคา 260,000 เพื่อนขาย 250,000 แสดงว่าใช้ไม่ดีใช่ไหมเล่มนี้ราคาถูกอันนี้กุญแจเมื่อวานที่ได้มาจากการ rebirth นะครับเป็นห้องที่เปิดเป็นอันนี้นะครับวงล้อจริงๆมันมีห้องอื่นด้วยเราสามารถเลือกไปเปิดได้แต่ใช้ได้ครั้งเดียวอันนี้ก็12ล้านอันนี้ rainbow ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาอ๋อนี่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 30,000ครับ เรียบร้อย rainbow ดวงอาทิตย์นี่ไง เท่าไหร่ โอ้1 ล้านเลยเหรอตัวละล้านเลยครับล้าน gem 280,000โอเคครับเอามาเลย2อันอันละแสนกว่า อันนี้ธงอะไร ธงอะไรอันนี้ Strength ธงเพิ่ม Strength เอามาด้วยมา12อันเลย ราคาดีร้านนี้ น้ำยาเพิ่ม damage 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 นี่ไง 92,000 โอเคครับมาเลย มีเจ้าเป็ดด้วย3ตัวเอามา เจ้าเป็ดไม่ค่อยมี ทุกอย่างที่จะ boost ได้นะครับน่าจะหมดแล้ว ทีนี้ก็มาฟาร์ม ใช้อันนี้ไปเลย TNT ที่เราเตรียมไว้ ผ่านแล้วประตูแรกไปต่อเลย ไปต่อครับไปต่อขึ้นเขาไว้ตรงนี้ เลยจากปราสาท area ที่83 โอ้ขนมหวานเหรอ ใช่ candy มี free potion อยู่เคลมมา ได้น้ำยา <laughs> ระดับ3กับระดับ4ตอนนี้ไปถึง8แล้ว โอเคครับหน่วยเงินใหม่แล้วโซนนี้เป็นเหรียญใหม่ เหรียญชื่อว่าอะไร sapphire อันนี้คือบ้านลูกอมข้างบนตรงนี้ relic เจอแล้ว เก็บมา shiny relic ยังไม่หมดยังไม่หมดยังมีอีกเยอะ ยังอยู่ในโซนขนมหวาน6เหรียญ sapphire ก็ไม่ยากนะไปเรื่อยๆ พลัง16ล้านนะครับที่เราซื้อมาเมื่อกี้มันก็เลยไปเร็วมาก โซนของเล่นอ๋อนี่ไง Lucky Block แวะไปดูหน่อย มินิเกม Lucky Block เราต้องพังอ๋อมีเวลาเก็บแต้มไม่ถึง10,000เหรอใช่ไหมให้ถึง10,000ให้ได้กล่อง Lucky Block สีดำ คือมันเป็นของจากเกมเดิมหมดเลยนะครับ มี rainbow ไหมเนี่ยไม่มี ระหว่างที่ฟาร์มไปก็จะมี item drop แล้วก็มี gem ให้ gem ก็ พอประมาณนึงนะหลักพัน Black Lucky Block นะครับสีดำกล่องสีดำ จะมาตรงไหน หมดแล้ว แล้วไหนอะอ๋อตรงนี้มาแล้ว เดี๋ยวพวกนายใจเย็นพวกนายอย่าเพิ่งก่อนพวกนายขอเราถ่ายรูปก่อนขอถ่ายรูปก่อน อ่ะอย่างนี้ โอเคเรียบร้อย <laughs> เอาละมาลุ้นกันครับว่าในกล่องสีดำอันนี้จะมีอะไรอยู่ข้างในบ้างเขาบอกว่า rare item drop นะครับไอเทมหายากจะอยู่ในนี้ หนังสือน้ำยาหนังสือ โอ้ กลับบ้านดีกว่า <laughs> ให้ของแต่ละอย่างขี้เหนียวมากเลยอะ เอาแบบพอประมาณน่ะเปิดยากก็เข้าใจอยู่ให้มันยากหน่อยแต่ว่าอันนี้มันขี้เหนียวเกินอ่ะเกือบทุกอย่างเลยคือมันขี้เหนียวไปหมด น่าจะมาได้เยอะแล้วครับขึ้นมาข้างบนตรงนี้อู้ แต่ไม่ปฏิเสธเลยคือ map สวยครับ map สวย map ดูดี free item ได้อะไรได้ดาวตกเนี่ยนะ ฮะ350เหรียญ เหมือนเราจะขึ้นมาบนท้องฟ้าบนสวรรค์ อย่างที่เราเห็นในอันนี้นะฮะในลีก เหมือนจะเป็นยานอวกาศใช่ไหมสู่โลกต่อไป โอ้นี่สวนเป็นสวนนั่งเล่น เนี่ยฉากมาถ่ายรูปมานั่งเล่นกับสัตว์เลี้ยงได้อะแบบทำดี แต่เค็มเค็ม เค็มทุกเรื่อง เค็มไปหมด แล้วก็มาเป็นโซนต้นไม้ที่อยู่บนสวรรค์ตรงนี้คือ Advanced Fishing ไปดูหน่อยสิ ตกเพื่อที่จะได้ rare item อันเก่าไม่ค่อยได้ตกเลยเพราะว่ามันตกแล้วไม่ได้อะไรอ่ะอ๋อไปตกปลาใหม่ 40,000อันไหนดีกว่า แพลตินัมโอ้ โยนไป รอกินเหยื่อแล้วก็กด แท็บอ้าว เปลี่ยนเหรอ เมื่อก่อนคือต้องเลี้ยงอ๋อโอเคเปลี่ยนครับแต่ใช้ auto click ไม่ได้นะเพราะว่าต้องรอกินเหยื่อก่อนไม่อย่างนั้นคือมันจะดึงขึ้นมาใช่ไหม ได้แต่เหรียญอะ เนี่ยถ้าเกิดดึงใช่ครับถ้าดึงมันก็จะมาก่อน ถ้าไม่อย่างนั้นคือต้องตั้งเวลาไว้สักประมาณ2วิคลิกทีหนึ่ง มันอาจจะช้าหน่อยแต่ว่าเราสามารถ AFK ได้ ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดคลิกรัวๆเนี่ยไม่ได้ เจมพันกว่าโอเคอะประมาณนี้ ไปข้างนอกก่อนแต่เรื่องสำคัญคือไททานิกยังไม่ได้เลยนะครับตั้งแต่เกมเปิดตัวมา เติมไปเยอะมากมายกับเกมนี้ เยอะที่สุดในบรรดา Roblox ทุกเกมที่เล่น ไม่มีเกมไหนเท่าเกมนี้แล้ว โอเค94โอ้โห ข้างหน้าดูอลังการมาก ตรงนี้ 4,000 อันนี้เพิ่ม strength ไป ตรงนี้ 9,000 สวรรค์เลยเนี่ย เราขึ้นมาบนสวรรค์แล้วตรงนี้ไปได้ไหมไปไม่ได้นึกว่าขึ้นไปเดินได้ตรงนี้ไปไม่ได้โอ้เสียดายด้านนี้ล่ะ ด้านนี้ก็ไม่ได้ครับ ติดหมดเลย 9,000 ไปต่อ ยังไม่หมด ประตูสวรรค์ข้างหน้าตรงนี้ 20,000 อ่ะเราใช้อันนี้หน่อยเมื่อกี้ธงที่ซื้อมา ธงสเต็ง แล้วก็ TNT มา ฟาร์มไป โอเค 20,000 45,000ยังไม่หมดยังไม่หมด นี่เรามาไกลกว่าเดิมนะครับดูว่าจะเหมือนเมื่อวานไหม เมื่อวาน75 gem นะครับ75 gem วันนี้เพิ่มหรือยัง1 2 5,000ก็ยังดีก็ยังดี75เมื่อวานนี้ไม่ไหวจริง อาจจะตั้งผิดหรือเปล่า อาจจะเซตไว้ผิดมั้งโอ้โหตรงนี้ก็สวยดูพื้น สีสวยดีสีหวานดี อ่ะฟาร์มต่อฟาร์มต่อยังไม่หมด ไปต่อเรื่อยๆได้1กองแล้ว ไป ถึงหรือยังยังข้างหน้าเหลือหมดแล้ว หมดแล้วใช่ไหมเนี่ยอู้ข้างบนดวงอาทิตย์ ตัวที่เราไปซื้อมาเมื่อกี้ เรามาถึงยานอวกาศครับ ปลดล็อกหมดแล้วทุกโซนวาร์ปได้หรือยัง กดได้นี่เมื่อกี้เตรียมตัวที่จะออกตัว รอบหน้าไปโซนใหม่แน่นอนไป world ใหม่ เพราะว่าตรงนี้มันเต็มแล้ว เย้มาถึงปลายทางแล้วครับเรียบร้อยเคลียร์ไปหนึ่งเรื่องโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาต่อช่วงนี้เล่น Palworld ทั้งวันเลยเวลาหมดไปกับเกมนู้นต้องแบ่งเวลาใหม่เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ